ครับสวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับมาดูวิธีการใช้งานมิเตอร์ Fluke หนึ่งหนึ่งห้า กันนะครับ ซึ่งเป็น รุ่นที่ได้รับ ความนิยมจาก ช่างที่ เริ่มที่จะซ่อมงานจริงจังแล้วนะครับ เนื่องจาก เป็นรุ่นที่วัดได้ มีความเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ ราคานะครับที่ จับต้องได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนประกอบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ในส่วนประกอบ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เคสนะครับ ที่เป็นสีเหลืองสำหรับป้องกันการกระแทกนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ ที่เป็นก้อนเดียว ก้อน ใหญ่นะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับสำหรับ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูใน ส่วนของการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ ตัวนี้นะครับในการ เป็น sample ในการทดสอบนะครับ โอเคนะครับ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นการวัด โวลต์ เอ ซี นะครับ อันนี้ก็คือ อลองวัดไฟบ้านได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ต่อ เสียบปลั๊ก อันนี้นะครับเข้ากับ ปลั๊กของ ไฟบ้านนะครับ ก็คือลายกับนิวตันนะครับ แล้วเราก็ลองวัดดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวติดนะครับ อันนี้ให้ระวังนะครับ เพราะว่า กระแสไฟ มีความอันตรายนะครับ เวลาวัดก็ให้จับ ให้แน่นแล้วก็จับตรงส่วนที่เป็นฉนวนนะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ วัดตั้งทุกโหมดนะครับ ก็คือตั้งโหมดวัด เอ ซี นะครับ มี เอ ซี สองร้อย สามสิบ โวลต์นะครับ แล้วถ้าดูนะครับอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะมีวัดเฮิร์ตได้นะครับ เราก็ กดวัดเฮิร์ตได้เช่นกันนะครับ กดนี้นะครับ แล้วก็วัด เฮิร์ตนะครับ เขาจะขึ้น เป็น ห้าสิบ เฮิร์ตนะครับ ก็คือความถี่ มาตรงส่วนถัดไปนะครับ ส่วนถัดไปเป็นวัด โวลต์ ดี ซี นะครับ กันนี้ก็จะมาดูตรงภาค output นะครับ ระวังนะครับ ภาค output นะครับ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ ตรงสามขาเนี่ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็ตรง สามขาหรือสาม pin ถัดไปเนี่ยก็เป็นลบนะครับ แล้วก็ วัดดูนะครับ ดูว่า มี มีไฟออก สิบสาม โวลต์นะครับ ทีนี้มาในส่วนของมิลลิโวลต์นะครับ มิลลิโวลต์นี่ขอข้ามนะครับ เพราะว่าเป็นการ วัดไฟ ดี ซี เหมือนกัน แต่เป็น วัดไฟที่มีแรงดันต่ำ นะครับ แล้ววัดโอห์ม วัดโอห์ม วัดโอห์มตัวนี้ก็เป็นการ วัด R นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมขอ ออฟไฟก่อนนะครับ วัดโอห์มนะครับ เดี๋ยว สมมติว่า เราวัด ด้านเอาต์พุตนะครับ มีความต้านทานเท่าไหร่นะครับ ก็จะ มีความต้านทานอยู่ที่ สามเมกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอถอดปลั๊กดีกว่า อันนี้ก็คือวัดทั่วไปอะครับ วัด วัดอะไร วัดความต้านทานนะครับ วัดความต้านทาน อะไรหนึ่งเมกนะครับ ความต้านทานของด้านเอาต์พุตนะครับ ความต้านทานของด้านอินพุต ศูนย์จุดเจ็ด เมก หรือว่า เจ็ดร้อย เค นะครับ ร้อย เค นะครับ อันนี้ก็ เป็นโหมดของการวัดความต้านทานทั่วไป วัดต่อเนื่องนะครับ วัดต่อเนื่องก็คือ ใช้วัดช็อตนะครับ สายไฟช็อตหรือว่า สายไฟดีเสียนะครับ วัดต่อเนื่องมีสายไฟขาดในไหม ครับ หรือมีการช็อตของตัวอุปกรณ์ไหมนะครับ ก็ใช้วัด ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มาในโหมดถัดไปก็คือเป็นการโหมด เป็นโหมดวัด ไดโอดนะครับ เดี๋ยวผมขอหาไดโอดก่อน นี่ก็ทั่วไปนะครับ ก็คือวัดไดโอด วัดไดโอด บวกไปลบกระแสไหลได้นะครับ ลบไปบวกกระแสไหลไม่ได้นะครับ วัดไดโอด แล้วก็ ยังมีอีกอีก โหมดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการวัด C นะครับ แล้วก็กด ให้เป็นวัด C ผมขอหา C ก่อนนะ อันนี้เป็น C ตัวใหม่นะครับ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ เดี๋ยวลองลองวัดดูนะครับ วัดดูนะครับ บวกลบสลับกันได้นะครับลองดูว่าได้ไหมนะครับ หนึ่งร้อย ไมโครหนึ่งร้อยสองไมโครฟารัดนะครับ ผมลอง สลับดูนะครับ หนึ่งร้อยสามไมโครฟารัดหนึ่งร้อยสองไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการวัด C วัดความจุนะครับ โอเคครับทีนี้เป็นในส่วนของการวัดไฟ เอ็ม เอ ซี นะครับอันนี้ก็ เป็นการ วัดแบบต่ออนุกรมเห็นไหมครับถ้าเราเปิดมา เนี่ยครับมันจะมีเสียงเตือนหลีดนะครับก็คือให้เราระวังนะครับในการใช้โหมดนี้นะครับ ในการใช้โหมดนี้นะครับเราต้อง ต้องย้ายสายก่อนนะครับ ย้ายสายก่อน ครับย้ายสายมาตรงส่วนนี้นะครับ อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองเป็น ตัว ตัวนี้ให้ก่อนนะครับตัวนี้ให้ก่อนเพื่อ ลองเป็นวัดแอมป์ของ ไฟ ดี ซี ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตัวนี้นะครับ หัวปลายมิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นไฟ switching สิบสองโวลต์อยู่แล้วถูกไหมครับก็เดี๋ยว ผม หาโหลดมาต่อแล้วก็วัดกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมมี โหลดนะครับเป็นหลอดไฟเลี้ยวรถยนต์นะครับที่ไม่รู้มองเห็นไหมนะครับมันจะ เขียนอยู่เป็นยี่สิบเอ็ดวัตต์สิบสองโวลต์นะครับก็น่าจะประมาณที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าได้ประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดแปด แอมป์ไหมนะครับ โอเคทีนี้ เรา เรามาระวังในการต่อนะครับก็ที่อย่างว่าครับมัน เป็นกระแสไฟเนาะก็ให้ระมัดระวังนะครับ ต่อยังไงนะครับ ต่อ อันนี้นะครับเป็น ขั้ว บวก นะครับ บวกสามพินสิบสองโวลต์นะครับ เราก็จะเอามาเข้ากับ ที่ บวกของ สายมิเตอร์นะครับแล้วก็ เรา เอาด้านลบของมิเตอร์นะครับ คีบด้วย ตัวที่ทดสอบนะครับแล้วก็มาออก จากมิเตอร์นะครับแต่ว่ามาเข้า บวกของ หลอดไฟนะครับ เข้าบวกของหลอดไฟ ปึ๊บ นะครับ มองเห็นชัดไหมเข้า เข้า ออกจากลบมิเตอร์มาเข้าบวกของหลอดไฟนะครับ แล้วก็จากด้านลบของหลอดไฟนะครับก็มาเข้า ลบที่ switching ที่เป็นแหล่งจ่ายนะครับ อ่านะครับอย่างนี้นะครับก่อน on ไฟนะครับให้เราเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า มิเตอร์ตั้งเป็นแอมป์วัดกระแสตรงนะครับแล้วก็ ตัว สายมิเตอร์นะครับได้ย้ายมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านของ ตัวแหล่งจ่าย switching ก่อน on ไฟนะครับก็คือ บวกนะครับมาเข้าที่ บวกของมิเตอร์นะครับแล้วก็ลบออกลบของมิเตอร์นะครับมาเข้าที่ บวกของโหลดหรือว่าหลอดไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ ออกด้านลบของ หลอดไฟนะครับมาเข้าที่ ลบของ switching หรือแหล่งจ่ายนะครับ นะครับแล้วเราก็ทำการ on ไฟนะครับ ผม on ไฟนะครับ หลังจากเช็คถูกต้องแล้วก็หลอดไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็ตัว มิเตอร์นะครับก็จะวัด ได้ที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ครับก็คืออันนี้จะเป็นในโหมดของ การใช้ ของโหมดวัด แอมป์ไฟ ดี ซี นะครับทีนี้ผม off ก่อนนะครับ ทีนี้มาในส่วนของ ไอ้ที่ผมข้ามไปนะครับก็คือในส่วนของ วัดแอมป์ เอ ซี ดี ซี นะครับแล้วก็ วัดแอมป์ของเอ้ยวัดความถี่ นะครับ ตามจริงเรามาลองดูกันนะครับว่า เพราะว่าถ้าเราเห็นนะครับตัวนี้นะครับมันวัดได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับผมลองวัดดูนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับก็คือได้ทั้งสองโหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าทีนี้ มาลองในส่วนของ วัดแอมป์ของ ไฟ เอ ซี กันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหลดเป็น เป็นหลอดไฟนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บเคลียร์ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นหลอดไฟ หนึ่งร้อยวัตต์ก็คือหลอดไส้นะครับนะครับ หลอดไส้หนึ่งร้อยวัตต์สองหลอดผมต่อ ผมต่อขนานกันก็เป็นสองร้อยวัตต์นะครับ เป็นสองร้อยวัตต์ โอเค ครับเดี๋ยวเก็บชุดนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ชุดนี้ก่อนนะครับแล้วแต่นำ สายมาใช้นะครับอันนี้ ตัวนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าทีนี้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยไฟบ้านนะครับช็อตก็อาจจะถึงกับเสียชีวิตได้นะครับถ้าเราไม่รู้นะครับก็ให้เราระมัดระวังนะครับ โอเคทีนี้ เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ สายสีแดงนะครับ สายสี น้ำตาลนะครับเป็นลายนะครับอันนี้เรายังห้ามเสียบนะครับ ลายแล้วก็ เราก็นำมาเข้าที่ อันนี้ให้เราทับไว้ให้มันนิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันป้องกันมันขยับนะครับ ป้องกันมันขยับ แล้วก็นำมาเข้าที่ สีแดงของเข็มมิเตอร์นะครับแล้วก็ ด้าน ด้านนะครับที่ออกจากมิเตอร์นะครับก็นำมาเข้ากับ หลอดนะครับ แล้วก็ เข้าที่หลอดด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ นำ ด้าน อีกด้านหนึ่งของหลอดนะครับ ผมต่อด้วยสายสีเหลืองนะครับ เอามาเข้าที่ นิวตันนะครับ อันนี้ต้องระวังสุดนะครับเพราะว่าทุกจุดทุกจุดมีมีมีไฟหมดเลยนะครับผมจะจะลองให้ดูแค่แป๊บแป๊บเดียวนะครับจะไม่ลองนานนะครับในส่วนนี้ ก่อนออนไฟเหมือนเดิมนะครับต้องเช็คดูให้แน่ใจนะครับ จากลายของ ปลั๊กเสียบนะครับมาเข้า ที่เข็มสีแดงของ มิเตอร์ Fluke หนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็ ออกนะครับมาเข้าที่โหลดนะครับ เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็โหลดอีกเส้นหนึ่งก็กลับไปเข้าที่ นิวตันนะครับก็คือกลับมาที่ หัวปลั๊กนั่นเองนะครับแล้วก็ มิเตอร์นะครับมิเตอร์ตั้ง ที่ M นะครับ เอ็ม เอ ซี นะครับ เอ็ม เอ ซี มันมีวัดเฮิร์ตกับวัด เอ็ม เอ ซี นะครับเดี๋ยวผมลองนะครับอันนี้ก็คือเช็คถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง on ไฟนะครับ หลอดไฟสว่างนะครับก็จะขึ้นที่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ทีนี้มาลองดูเฮิร์ตครับ เฮิร์ตก็เป็น สี่สิบเก้า เฮิร์ตนะครับ โอเคนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับ ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการจบสำหรับ ของวิดีโอนี้นะครับแล้วก็การ ใช้งานโหมดนี้นะครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับก็คือเราต้อง ย้าย สายมิเตอร์เนี่ยสำคัญมากนะครับ ย้ายกลับมาส่วนนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราไปวัดโหมดแอมป์แล้ว เรา ต่อค้างมาแบบนี้นะครับ แล้วเราไปวัด แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็ฟิวส์ด้านในเนี่ยครับ ก็จะขาดเสียหายเลยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมย้ายกลับมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการใช้มิเตอร์ Fluke หนึ่งหนึ่งห้า การใช้งานทุกโหมดนะครับ ครับ สวัสดี ขอบ ขอบคุณคนที่ รับชมครับ สวัสดีครับ